การบริหารงานแบบเซียนทำอย่างไรนะคะในปี สองพันยี่สิบ กับโค้ชเฌอมาลย์ โค้ชเฌอมาลย์นะคะก็ได้อยู่ทางโลกออนไลน์มาสักระยะหนึ่งนะก็จะบอกภาพโดยรวมนะคะของการทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านออนไลน์นะคะก็คือว่า จะต้องมีนะคะหัวข้อ ในเรื่องของการบริหารแบบเซียนก่อนนะคะเราจะทำให้คุณรู้ได้เลยค่ะว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆการที่จะมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ รู้เคล็ดลับนี้ไว้นะคะว่าคือ ถ้าว่าเป็นนักขายหรือนักธุรกิจแบบเซียนเนี่ยเขาจะมีความสามารถพิเศษก็คือว่าเวลาใครเห็นนะคะบุคคลนั้นนะคะมันสามารถที่จะดึงใจนะคะแล้วก็จับใจผู้ชมได้เลยนะคะฉะนั้นแล้วอ่ะเคล็ดลับของการขายก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเขาแทบจะไม่ต้องบอกเกี่ยวกับสินค้าเลยนะคะ ทำอย่างไรนะคะคุณจะเป็นคนแบบนั้นได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะที่โค้ชได้ทำการบันทึกไว้นะคะแล้วก็เมื่อคุณมีแบบมีโมเดลนะคะแล้วคุณจะทราบได้เลยค่ะว่าอะไรบ้างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็มีความรู้มีความซื่อตรงมีความรับผิดชอบเป็นผู้มีวินัยในตนเองสูงมากๆแล้วก็ต้องศึกษาหาความรู้เป็นเป็นประจำจนเกิดเป็นนิสัยใหม่นะถ้าคุณสามารถที่จะทำแบบนี้ได้พอคุณทำประสบความสำเร็จแล้วแล้วคุณจะเริ่มที่จะบริหารนะคะบริหารคือมองภาพใหญ่ไปละ การประสบความสำเร็จนะคะหรือว่าการบริหารแบบเซียนคุณต้องเป็นนักมองภาพใหญ่นะคะเช่นพันล้านร้อยล้านนะคะเพราะว่าถ้าว่าคุณมองเล็กๆร้อยแค่ล้านนะคะมันจะมองภาพไม่ชัดนะคะแค่รถแค่บ้านก็คือหลักสิบล้านแล้วนะคะถ้าคุณสามารถที่จะมองภาพใหญ่สิบล้านร้อยล้านพันล้านนะคะคุณจะสามารถที่จะมองเห็นช่องว่างนะคะของการธุรกิจนะแล้วพอเวลาคุณเห็นช่องว่างค่ะเวลานักธุรกิจส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะมีอะไรบ้างในการตัดสินนะคะเช่น เขาก็จะมีเครื่องหมายเครื่องมือนะคะในการวัดผลนะลองดูง่ายๆเลยค่ะถ้าแค่คุณทำออนไลน์คุณก็จะดูแบบ คน เชื่อมโยงกับคุณคุณได้ยอดยอดวิวที่เท่าไหร่นะคะก็เป็นตัวแบบเหมือนกับตัวตัดสินนะคะว่าเออมียอดวิวที่เท่าไหร่ก็คือเขาก็ใช้ตัวเลขนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยค่ะทางโลกออนไลน์นะคะก็จะเป็นอะไรที่สามารถที่จะวัดผลได้ทุกด้าน